สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมเรือ ขบวนเรือลากจูงค่ะท่านผู้ชมโอ้โหน้ำมาแล้วนะคะวันนี้วันที่20 กรกฎาคมขออภัยอ่ะ20 กันยา <laughs> ตื่นเต้นน้ำมา20 กันยา 2566 นะคะท่านผู้ชมดูจุดสะพานอยุธยานะคะสะพานเขียวที่ตุ้มชอบมาถ่ายเรือท่านผู้ชมชมนะคะ ดูกับเรือโป๊ะนะคะท่านผู้ชม สองหัวเรือลากแล้วค่ะ ว้าว แต่ยังเป็นสี่เรือโป๊ะเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมเป็นสี่เรือโป๊ะเหมือนเดิมนะคะ สองหัวเรือลาก หนึ่งเรือตรงท้ายสี่เรือโป๊ะนะคะ ช่วงนี้ มาอีกหลายขบวนเลยท่านผู้ชมโอ้เยอะมากตอหม้อสะพานบางเดี๋ยวตุ้มให้ดูนะคะมาอีกหลายขบวนเลย เห็นไหมคะท่านผู้ชม โอ้ที่เห็นมานี่เป็นแถวเป็นแนวเลยนะคะมาเป็นแบบกองทัพเลยค่ะ แล้วดูน้ำหลากกลับมาแล้วนะคะ แต่ยังเป็นแค่สองหัวเรือลาก เดี๋ยวจะมีเรือมาเสริมตรงด้านเข้า แยกวัดพนัญเชิงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวตุ้มจะไปดักเรือที่หน้าวัดพนัญเชิงด้วยนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็เห็นเข้าไปอยู่หนึ่งขบวนนะคะตุ้มมาสายวันนี้ มาเยอะมากเลยค่ะ เรือมุ่งหน้าไปอยู่แยกวัดพนัญเชิงนะคะมุ่งไปด้านหน้า แต่ปีนี้จำว่าน้ำไม่ท่วมนะคะเพราะว่าเขื่อนจะต้องเก็บกักน้ำเอาไว้สำรองช่วงหน้าแล้งของปีหน้านะคะ สี่เรือโป๊ะ สองลำดึงหน้าตรงท้ายหนึ่งนะคะ เรือลำนี้ก็จอดพักอยู่นะคะท่านผู้ชม สองลำคู่นะคะไม่ใช่ลำเดียวนะคะสองลำคู่นะคะจอดไว้ จอดนอนประมาณนั้นนะคะ มาก็เต็มลำคลองเลยท่านผู้ชมดูไกลๆด้วยนะคะโอ้ยยาวไปยัน วัดเกตเตี้ยนู่นนะคะหลายขบวนเลยท่านผู้ชม หลายขบวนเลยค่ะ จุดนี้บรรยากาศสวยมากนะคะน้ำก็ยังขึ้นถือว่าขึ้นเยอะแล้วแต่ก็ไม่ท่วมนะคะดูแล้ว ฝั่งนู้นบ้านสวยๆเคยท่วมทุกปีนะคะ เคยท่วมทุกปีต้องมาถ่ายเรือจุดนี้เคยท่วมทุกปีนะคะท่านผู้ชม แต่ปีนี้ไม่ท่วมนะคะยังเหลือเยอะน้ำเพิ่งเริ่มขึ้นนะคะเมื่อเช้าตุ้มดูข่าว ทางกรม ที่อยู่เจ้าพระยาเขื่อนเจ้าพระยานะคะปล่อยน้ำเพิ่มขึ้นจาก300ลูกบาศก์เมตรเป็น600นะคะช่วงนี้600ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ เอาอยู่ค่ะเอาอยู่ เรือวิ่งมานี่เป็นทีมงานของ STR นะคะ STR สองลำนั้นก็ STR นะคะท่านผู้ชม วิ่งมานี่ก็ STR นะคะ มาแล้วเราดูน้ำหลาก ต่อท้ายมาอีก2กระบวนนะคะแล้วก็ท้ายๆนู่นอีกหลายกระบวนเลยท่านผู้ชม ลอดใต้สะพานเก่งมากเลยนะคะสะพานนี้ ลอดได้ถึง4ลำนะจุงเคยเห็น4ลำ5ลำเขาก็ลอดได้นะคะ ฝีมือมากๆสำหรับพี่กัปตัน เป็นกำลังใจให้กับพี่กัปตัน ผู้ประกอบการทุกท่านนะคะแล้วก็พี่สลังที่อยู่เรือโป๊ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมยังอยู่ในระดับ4เรือโป๊ะอยู่นะคะถ้าน้ำขึ้นมากๆก็ กรมเจ้าท่าจะขอความร่วมมือให้เหลือ3เรือโป๊ะนะคะท่านผู้ชมดูระดับน้ำตอนนี้ก็4เรือโป๊ะกำลังสวยกำลังไหวนะคะ ของหัวเรือลากจูงเข้าแยก น้ำวนหน้าวัดพนัญเชิงอาจจะมีเรือมาเสริมมาช่วยนะคะ จุดนี้เลยถ้าระดับการน้ำไหลเลยวัดพนัญเชิงมาค่ะท่านผู้ชม วิ่งมุ่งหน้าไปปทุมธานีนะคะจุดนี้ตามน้ำไหลนะคะแต่เรือขบวนพวกนี้กำลังวิ่งหน้าเข้าไป สู่ แยกวัดพนัญเชิงค่ะไปวัดพนัญเชิงกันนะคะ วัดพนัญเชิงอยู่เบื้องหน้านะคะท่านผู้ชมเกาะเมืองอยุธยาอยู่เบื้องหน้านะคะ วิ่งทวนกระแสน้ำตลอดทางละค่ะยาวเข้าแยกวัดพนัญเชิงแล้วก็ยังวิ่งทวนกระแสน้ำ ในเส้นแม่น้ำป่าสักตลอดแนวจนถึง นครหลวงเลยนะคะตุ้มก็นึกไม่ออก <laughs> วิ่งทวนกระแสน้ำตลอดทางว่างั้นท่านผู้ชม ตั้งแต่เข้าปากอ่าวมาเลย เข้าปากอ่าว สมุทรปราการเข้ากรุงเทพเข้านนทบุรีในวิ่งทวนกระแสน้ำตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวตุ้มจะขึ้นไปถ่ายข้างบนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวขบวนหน้า พาท่านผู้ชมไปชมขบวนเรือลากจูงบนสะพานมุมสูงนะคะ แล้วก็จะไปดักเรือที่แยกวัดพนัญเชิงด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม